อ่า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่เคาะสกอร์จัดไปครับวันนี้ หลังจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่สถานการณ์ฟุตบอลลีกนี่ดีจริงๆครับ ส่วนกลางสัปดาห์เดี๋ยวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็จะเตะในรอบลีกเฟสนัดสุดท้าย ซึ่งเราสรุปไว้แล้วนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ดูก็สามารถไปติดตามได้ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาสรุป รายละเอียดของแต่ละลีก ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปครับว่าสถานการณ์ณเวลานี้เป็นยังไง สถานการณ์ลุ้นแชมป์ หนีตกชั้นและตารางในสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจบ้างเหมือนเดิมครับ ก่อนไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับทางเคาะสกอร์ด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่ลีกใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดที่น่าแฟนบอลน่าจะติดตามกันค่อนข้างเยอะ นั่นคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ต้องใช้คำว่าฟุตบอลโคตรสนุกแล้วก็พลิกคือคือเป็นลีกที่แบบภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าพลิกกันได้ทุกสัปดาห์จริงๆ แล้วมีเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์หลายคู่ครับ แต่สุดท้ายแล้ว ตารางคะแนนณเวลานี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นของทางอาร์เซนอลเหมือนเดิมนะครับ พวกเขาเตะ ยี่สิบสาม นัดมี ห้าสิบ คะแนน ส่วนอันดับสองเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางแอสตันวิลล่าครับที่เตะ ยี่สิบสาม นัดมี สี่สิบหก คะแนนตามทางอาร์เซนอลแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับ ส่วนอันดับสี่ให้ตายเฮโรบินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ยี่สิบสาม นัดมี สามสิบแปด คะแนน อันดับห้าเป็นทางเชลซีครับเตะ ยี่สิบสาม นัดมี สิบ เป็น ยี่สิบสาม นัดมี สามสิบเจ็ด แล้วก็ของทางอันดับหกเป็นทางลิเวอร์พูลซึ่งเอาจริงๆในอันดับตารางคะแนนตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด รวมถึง แปด ด้วยเลยก็ได้ครับ คือคะแนนมันต่างกันแค่ สาม คะแนนเองเท่านั้น นั่นหมายความว่านัดถัดไปที่เจอกันถ้ามีส่วนต่างของคะแนนหรือแม้กระทั่งมีการสวิงของการเจอกันเนี่ยนั่นเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแล้วอันดับตารางคะแนนมันก็จะสวิงกันได้หมด เพราะว่าในโซนหัวตารางอาร์เซนอลเองนัดหน้าพวกเขาเจอลีดยูไนเต็ดส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอสเปอร์แอสตันวิลล่าเจอเบรนท์ฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอฟูลแลมเชลซีเจอเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลโอ้โห โปรแกรมลิเวอร์เองหนักเลยครับก็ถือว่าเป็นตารางคะแนนของโซนหัวตารางของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนในโซนตกชั้นเองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองก็คือหน้าตาอาจจะมีการสับเปลี่ยนบ้างแต่ยืนพื้นหลักๆก็คือทางวูฟแฮมตันครับที่ผลงานอาจจะดีขึ้นก็จริงครับแต่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นดีแต่ไม่มีคะแนนพวกเขาเล่น ยี่สิบสาม นัดใครจะไปเชื่อว่ามี แปด คะแนนเท่านั้นนั่นคือการชนะนัดเดียวแล้วเสมอ ห้า แต่แพ้ไปแล้วถึง สิบเจ็ด นัดส่วนอันดับ สิบเก้า เป็นทางเบอร์ลี่อันดับ สิบแปด เวสต์แฮมซึ่งคะแนนอาจจะมี gap ต่างกันเกือบ สอง นัดอันดับ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า เองเนี่ยถือว่าจะบอกว่าอยู่โซนปลอดภัยก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าคะแนนห่างกันจริงๆกับโซนตกชั้นแค่ประมาณ ห้า คะแนนนั่นก็คือ Nottingham Forest Leeds United หรือแม้กระทั่งคริสตัลพาเลซรวมถึงสเปอร์ด้วยอันนี้เนี่ยนะครับถือว่า สเปอร์เนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่าสุดท้ายแล้วในฤดูกาลที่แล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้จัดการทีมแต่ปีนี้ปรับแล้วก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างย่ำแย่พูดกันง่ายๆว่าสเปอร์นัดหน้าถ้าแพ้แล้วพาเลซกับลีด หรือฟอเรสชนะเนี่ยพวกเขาแซงเลยนะสเปอร์แม่งลงไปอยู่อันดับสิบเจ็ดเลยนะครับโอ้โหสถานการณ์ค่อนข้างแย่ครับส่วนอันดับดาวซันโวของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังเป็นทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับส่วนอันดับสองเนี่ยอีกอร์เทียโกนะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อันดับสามเป็นเซเมนโยในเวอร์ชั่นของซิตี้ด้วยนะก่อนหน้านี้เซเมนโยเนี่ยเป็นของเบรนท์ฟอร์ดแต่ย้ายมาซิตี้นี่เขายิงต่อเนื่องนะครับก็ถือว่ากลับมาช่วยซิตี้ในช่วงนี้ได้กำลังดีพอดีนะครับส่วนของลีกอื่นๆที่น่าสนใจเราไปกันที่ ลาลิก้าสเปนกันก่อนดีกว่าครับลาลิก้าสเปนอันดับหนึ่งของตารางคะแนนณเวลานี้คือบาร์เซโลนาครับเตะยี่สิบเอ็ดนัดมีห้าสิบสองคะแนนส่วนอันดับสองเป็นมาดริดตามมาแบบเขาเรียกว่า จี้ตูดแบบห่วงๆนะยี่สิบเอ็ดนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนอันดับสามเป็นแอตเลติโกมาดริดครับอันนี้ก็คือ gap จะห่างละแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยคะแนนห่างจากบาร์เซโลนาก็สิบเอ็ดคะแนนห่างจากมาดริดคือสิบคะแนนเลยมีทั้งหมดสี่สิบสี่คะแนนส่วนบียาริลมีสี่สิบเอ็ดเอสปันยอนอันดับห้ามีสามสิบสี่เบติสปีนี้ผลงานยังถือว่าเกาะในโซนหัวตารางแล้วก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ดีครับมีสามสิบสองส่วนเซตาบิโกเองก็มีสามสิบสองเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าลาลิก้าสเปนเองเนี่ยน้องใหม่หน้าใหม่ส่วนมากจะอยู่กลางๆพวกแบบโอซาซูน่ากิโลนาอ่ะโอซาซูน่าอันดับเก้ามีกิโลนาอย่างเงี้ยอันดับสิบกิโลนาเนี่ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าในช่วงเปิดฤดูกาลนี่แกแพ้รวดหกนัดแต่สุดท้ายนี่แกกลับมาแบบหะรือหันแล้วก็เก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเอลเซ่อย่างเงี้ยเซบีย่าแต่ตัวที่ตกลงไปของปีนี้หลายทีมก็ข้างหน้าข้างหน้าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นบาเลนเซียที่ฤดูกาลที่แล้วลุ้นพื้นที่ยุโรปแต่ปีนี้เนี่ยใช้คำว่าลุ้นหนีตกชั้นครับเกตาเฟ่อย่างเงี้ยเออก็ถือว่าของลาลิก้าสเปนเนี่ยลุ้นแชมป์ยังยังอยู่ในหัวเหมือนเดิมคือบาร์ซ่ามาดริดแอตเลติโกมาดริดส่วนไอ้พวกลุ้นบอลยุโรปกับกลางตารางเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าของลาลิก้าสเปนค่อนข้างลุ้นส่วนทีมที่ลุ้นตกชั้นของทางสเปนณเวลานี้เลยเนี่ยน้องใหม่อย่างเรียวโอเบโดเองก็ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงมีสิบสามคะแนนเลบันเต้สิบเจ็ดคะแนนแล้วก็มีมายอร์กานะครับที่ตกลงไปเหมือนกันครับมียี่สิบเอ็ดคะแนนแต่ก็ยังลุ้นกันหนักนะเพราะว่าพวกเดโปร์ติโบอาราเบสราโยแล้วก็เกตาเฟ่คะแนนมันห่างจากโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียวเท่านั้นก็โอ้โหลาลิก้าสเปนนี่โซนตกชั้นนี่ลุ้นกันสนุกเลยนะครับนะส่วนดาวซันโวก็ยังเป็นทางเอ็มบัปเป้เหมือนเดิมนะที่ที่ต้องใช้คำว่ายิงอยู่คนเดียวจริงๆนะครับและยิงอยู่คนเดียวของทีมมาดริดด้วยคราวนี้เราข้ามไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับลีกเอิงฝรั่งเศสน่าสนใจครับเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอดีตจ่าฝูงอย่างร้องเนี่ยไปพ่ายให้กับโอลิมปิกมักเซยก็กลายเป็นว่าเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่ขยับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยการเล่นสิบเก้านัดมีสี่สิบห้าคะแนนส่วนร้องตามสองคะแนนครับมีสี่สิบสามมักเซยอยู่ที่สิบอ่าอยู่ที่สามมีสามสิบแปดแล้วก็โอลิมปิกลียงโอลิมปิกลียงเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า ถ้าเราจำกันได้ในฤดูกาลที่แล้วโอลิมปิกลียงนี่ถึงขั้นโดนปรับตกแล้วนะครับปรับตกชั้นแล้วครับแต่สุดท้ายอุทธรณ์ผ่านแล้วก็มีการขายนักเตะในบางส่วนแต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาได้แล้วไอ้เจ้าหนูแอนดริกครับที่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดในสัญญายืมตัวเองก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับอันดริกลียงก็อยู่ในอันดับสี่ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะห้ามีลิวหกมีแรนส่วนโซนตกชั้นของทาง ฝรั่งเศสคืออันดับสิบแปดเป็นทางเม็ดนะแล้วก็สิบเจ็ดนี่โอแชร์สิบหกเป็นทางน้องไอ้เม็ดเนี่ยคือ feel เหมือนวูฟแฮมตันของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะคือเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกเล่นดีแต่ไม่เคยมีคะแนน <laughs> เหมือนกันครับเหมือนนัดล่าสุดเจอเลยยงเนี่ยเล่นเป็นฟุตซอลเลยครับแพ้ไป สองห้า อย่างเงี้ยนะเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ character บ้าบอคอพอกครับเขาเรียกอย่างนี้เลยครับคราวนี้เราข้ามไปที่บุนเดสลีกาหน่อยดีกว่าครับถือว่าเป็นอีกลีกหนึ่งที่น่าสนใจก็มีอันดับหนึ่งยังเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกแพ้นัดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าช็อก cinema กันเลยทีเดียวเชียวแต่อันดับสองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็ยังตามตามห่างตั้งแปดคะแนนครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เองเสมอค่อนข้างเยอะอันดับสามเป็นทางฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งฤดูกาลนี้ผลงานดีมากฤดูกาลที่แล้วฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยยังหนีตกชั้นอยู่เลยนะปีนี้ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยถึงขั้นได้ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องและเล่นในบ้านแข่งโป๊ครับอันดับสี่สตุตการ์ด ห้าอาร์บีไลซิก หกเลเวอร์คูเซ่น เจ็ดไฟบวกแล้วก็อันดับแปดเป็นทางไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นลีกที่ฟุตบอลยังมีสวิงในพื้นที่ยุโรปแต่โซนหัวตารางนี่ ถ้าแกไม่สะดุดแบบรัวๆนะ <laughs> บาเยิร์นแกไม่ค่อยน่าเป็นปัญหาส่วนของทางอิตาลีเนี่ยอิตาลีนี่สนุกพอสมควรเลยครับอันดับหนึ่งทุกวันนี้ยังเป็นทางอินเตอร์มิลานอันดับสองเป็นเอซีมิลานสามโรม่าครับโรม่ากับทางเอซีมิลานเนี่ยคะแนนห่างกันสี่คะแนนส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยมีห้าสิบสองนะก็ห่างจากเอซีมิลานห้าคะแนนเหมือนกันส่วนอันดับสี่ครับนาโปลีนาโปลีในช่วงหลังก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเกมใหญ่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สะดุดเสมอบ่อยไปหน่อยนะเสมอบ่อยไปหน่อยแต่นัดล่าสุดนี้ไม่เสมอนะโดนม้าลายยูเวนตุสใช้คำว่าตบเสียผู้เสียคนเลยครับยูเวนตุสชนะไป สามศูนย์ ทำให้ยูเวนตุสขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนและหกคือโคโมโอ้โหโคโมของเชฟฟาเบกัสน้องใหม่ไฟแรงครับถ้าปีนี้นี่ได้ไปลุ้นบอลยุโรปนี้โอ้โหของดีครับเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นฟุตบอลได้สนุกมากแล้วอย่าลืมว่าโคโมเนี่ยมีสถิติการยิงประตูดีอันดับสองของลีกเลยนะแพ้แค่อินเตอร์มิลานโคโมเนี่ยยิงเยอะกว่าเพื่อนยิงกว่าเอเยอะกว่าเอซียิงเยอะกว่าโรม่ายิงเยอะกว่านาโปลีเหลือแค่อินเตอร์มิลานทีมเดียวที่เขายิงเยอะสู้ไม่ได้แต่ผลงานของโคโม ใช้คำว่าเยี่ยมยอดครับในฤดูกาลนี้น่าเชียร์ครับส่วนโซนตกชั้นของทาง อิตาลีเองเวโรนาเนี่ยจะแถวว่าเรียกคือปิ่มละเวโรนากับปีซ่าเนี่ยมีสิบสี่คะแนนเท่ากันส่วนอันดับสิบแปด สิบเจ็ด สิบหกเนี่ยคะแนนยังถือว่าค่อนข้างไล่เลี่ยเลเช่ฟิออเรนติน่าหรือแม้กระทั่งโตริโนคะแนนยังห่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ คะแนนก็คือแมตช์ครึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะสวิงได้นะครับในโซนตกชั้นของทางอิตาลีก็ถือว่าผลงานค่อนข้างใช้คำว่าไปในทิศทางเดียวกันคือแพ้ก็แพ้กันหมด <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้เลยหลักๆก็ประมาณนี้เลยครับรายละเอียดของห้าลีกใหญ่หลังจากผ่านช่วง ยี่สิบ นัดไปก็ต้องดูว่าเห็นหน้าเห็นตาแล้วว่าแต่ละลีกจะเป็นยังไงโอกาสที่จะได้แชมป์มีมากน้อยแค่ไหนต้องยอมรับว่าในฤดูกาลนี้หลังจากผ่านเดือนมกราไปเนี่ยการการันตีแชมป์แทบจะยังไม่เห็นสักลีกเลยนะพูดกันง่ายๆว่าอัตราส่วนในการห่างของคะแนนของแต่ละลีกสูงสุดมันอยู่ที่ไม่เกินสามแมตช์การแข่งขันนั่นหมายความว่าหัวตารางสะดุดสักแมตช์ในสามแมตช์โอกาสที่จะเสียหัวตารางได้มีไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลีกเอิงอิตาลีหรือแม้กระทั่งลาลีกาสเปนรวมถึงบุนเดสลีกาที่ดูเหมือนจะขาดแต่ก็ยังมีสะดุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกหนึ่งฟุตบอลในปีนี้ที่น่าสนใจครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฟุตบอลพลิกล็อกกันค่อนข้างเยอะถ้ายังไงก็ดูกันไปยาวๆนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเช่นเคยครับเพราะนี่คือข้ออัปเดตเจอกันทุกวันที่มีบอลจ้ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม